ค่ะ
อ่ะพูดไปเลย
พูดไป
เขินแล้วเขินแล้ว
พูดไป
เหมือนออกทีวีเออ
ร้านเราชื่อร้านลีลาวดีนะคะ
ชื่อร้านลี
ยินดีต้อนรับ
ร้าน ค่ะร้านลีลาวดีนะคะ นวดแผนไทยค่ะ ยินดีต้อนรับที่ห้างอินเดียอิมโพเรียมนะคะ อ่ะพอยัง
มีนวดกี่อย่าง
มีนวดกี่อย่างคะคุณ
มีอ่ะ body massage Thai massage foot massage body massage Thai massage
Oil massage
อ่าฮะ oil massage อ่าฮะ
oil massage
herb massage
เอ่อ herb massage
herb
herb
เออใช่
herb
massage
เออแล้วก็นวดแผนไทยนวด
นวดแผนไทย
ไทย traditional massage เออโอเค
ไม่ค่อยกล้าพูดมันเขิน
เออ เชิญแวะเวียนมาใช้บริการนะคะ แล้วพวกเรายินดีต้อนรับอะไรก็คุณ
เขินแล้วอ่ะไม่พูดแล้วอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขากำลัง
น่ารักแล้วก็มาถ่ายร้าน
เขากำลังถ่าย อ่าชื่อร้านจะได้โชว์
เดี๋ยวเอาไปออกที่เมืองนอกเลยเหรอ
เขามีน้ำใจเขาช่วยเหลือ
เดี๋ยวเราก็ transfer เข้า YouTube ของเราได้อยู่แล้วที่ไหนเราก็ transfer ได้แต่แต่นะ
อ๋อ อ่า
แล้วแต่ใครเขาจะเปิดดูล่ะ
ก็สามารถแนะนำเอ่อ
นะแล้วแต่เขาเนาะแล้วแต่ใครได้เปิดดูเขาเห็นเขาก็เออ
ทั่วโลก
พูดเก่งๆพูดได้หน่อยดิพี่ก็พูดให้หน่อยดิ
ทั่วโลกเออทั่วโลก
Oké zo?
เออ very nice
Goed zo? Nog iets meer zeggen?
เออ stop first and then I do.